นี่มาเฮ็ดอัน Kaeng Som ผักกูด ใส่ปลาทู ปลาทูผักกูด กับเครื่องปรุงก็มีอัน ใบมะกรูดแล้วก็หอมบัวผักบัว เฮ้ยยังมะเผ็ดเอาเผ็ดได้เลยคน มีขมิ้น มีผักเทียม
เผ็ดหมูเนี่ยเอา ใส่ในตำ เอา เอาหัว ปีด้วย
เอาหน่อย มะเผ็ดนี่ป่นแล้วด้วยเนี่ยเผ็ดพม่าเขาป่นแบบบกคั่วป่นดิบ
กะปิเข้ามา ปี Kaeng Som เลยส่ง อ๋อ
หอมบัวหอมเทียม
มิ้น
ขมิ้น ใบมะกรูด
ข้าวหอมแดงข่า ตะไคร้ ข่าไล่ข่าไล่แบบบ่
ข่า ข่าไล่โพดสันนิดนึง
เอาไว้
ข่าซี่ไข่ เกลือเลย ตำให้เข้ากัน
เกลือ กะปิครึ่งเกลือนิดนึง
ดมก่อน กะปิพม่า
ก็เสียมา
นักกอบซื้อมาฮอตเสียซื้อมา แต่ค่อยกับบอกกาเท่านั้นแหละบางคนเพิ่นมัก
มักแหอีกาเห็ด Kaeng Som โอ้ โลดออก มีน้อยนั่นแหละ
ไปตำมันแรกตำมันกันแรกแล้ว กวนจีแรกบักเฮิงเอาเฮืออัน ลูกใส่ตำเฮือค่อยบ่มีแหงตำปวดแขน กวนจีแรกนะ คือลูกบ่าวตำเฮือ เขาก็จะเอามาคั่ว คั่วบ่ต้องใส่น้ำมันหรือคั่วละลานี่แหละ คั่วให้มันแห้งมันหอมไป คั่วหมอกถ้ามันแห้งสิมันจะหอมกะปิเนี่ยคั่วหมอกมันแห้ง มันจะเรื่องเพราะว่าเขาใส่ข้าวมิ้น อันนี้ก็ ผัดมักน้อย <laughs> นี่ก็คั่วมักน้อย อีกินมื้อแรงนี่นะมีของกินสองอย่างเนี่ย มักหน่อยคั่วมักหน่อยใส่ชิ้นหมูเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็แห้งแบบนี้แล้วนี่ นี่มันแห้งติดก้นหม้อสิคือว่ามัน เริ่มหอมละ อันนี้เป็นมะขามเปียกเอาแต่น้ำมันใส่ก่อนนี่มันจะไฟไหม้หม้อ ใส่ลงไปเลย แล้วก็น้ำใส่ มันนี่อันน้ำฟด เราผักกูดนี่คือว่ามันเป็นยางเขาจะต้องเอาอัน น้ำมะขามซะก่อนแล้วก็เอาผักกูดใส่บ่ให้มันเป็นยาง มันคนละอย่างกัน แบบใดก็แต่ถ้าว่ามันเป็นยางมันมึนๆเราต้องเอาส้มใส่ก่อน ถ้ายางได้ที่เราต้องการให้มันเปื่อยเราก็เอามะขามเปียกใส่ทีหลัง อันนี้มันยักมึนๆยักเป็นยางเราต้องเอามะขามใส่ก่อน ข้ามใส่น้ำพดแล้วก็เอา กูดใส่ ปลาทู เพราะปลานี่มันเป็นอันพวกที่ว่าสุกง่ายแล้วก็เปื่อยไว ถ้าแกงผักเนี่ยเราต้องเอาใส่หลังผักถ้าเป็นปลาแห้งเนี่ยใส่ก่อนได้ ปลาทูอันหัวมันเป็นกลางก็เอาหัวมันออก หัวเอาทองมันออก นี่ถ้าเบานี่ออกมันก็
ซื้อมาจักหกตัว
ไปเป็นกลางบ่ได้ ก็เอาอัน นี่ก็คือเป็นนัว คาดอะไรคือเป็นนัวนี่แหละ คำว่า Kaeng Som เราต้องใส่น้ำตาลไปนิดนึง น้ำตาลทรายแดง บวงนึง อันนี้น้ำตาล แล้วก็ใส่ด้วยน้ำปลาน้ำปลาไปอยู่นอก แล้วเมื่อกี้เราก็ใส่เกลือไปนิดนึงแล้วเวลาตำเนี่ยก็ใส่น้ำปลาไปนิดนึง อันนี้แหละเครื่องปรุง
เปิด
แกงส้มปลาทูใส่ผักกูด
Kaeng Som Kaeng Som ลาว Kaeng Som ปลาทูสุปกูด
ไปกินคั่วมั่งหน่อย
จางนิดนึงน้ำปลาจ้ะ
จำไม่หนึ่งอ่ะ
พอดีกลมกล่อม Kaeng Som ผักกูดใส่ปลาทูเข่งแน่ มันบ้านเรามีปลาทะเลเนาะเป็นปลาทูเข่งเอา
แม่กินไหม
โอเค
กลาง